มหาวิทยาลัยที่ 3 นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ ที่อยู่ 31 ถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร 10200 สถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัย วิทยาเขต พระราชวังสนามจันทร์ เลขที่ 6 ถนนราชมังคไนย ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม 73000 และก็วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี เลขที่ 1 หมู่ที่ 3 ถนนชะอำ ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 76120 ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เป็นรูปวงกลมจำนวน 2 เส้นซ้อนกัน 2 วง ภายในช่องระหว่างวงกลม 2 วงมีอักษรที่ใช้รูปแบบการพิมพ์ฟอนต์อักษรมหาวิทยาลัยศิลปากร ด้านบนเป็นอักษรภาษาไทย เขียนว่ามหาวิทยาลัยศิลปากร ด้านล่างเป็นอักษรภาษาอังกฤษ เขียนว่าศิลปากร University ปรัชญาคติพจน์ ปรัชญาศิลป์และศาสตร์สร้างชาติยั่งยืน คติพจน์ ยืนยาวชีวิตสั้น ต้นไม้หรือดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัย ต้นไม้จันทน์ค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ยืนต้นเก่าแก่อยู่คู่วังท่าพระมาช้านาน และยังมีต้นเก่าแก่อีกตำหนักทับขวัญ พระราชวังสนามจันทร์ มหาวิทยาลัยจึงกำหนดให้ต้นจันทน์เป็นต้นไม้ของมหาวิทยาลัย สีประจำมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นสีเขียวเวอริเดียน เป็นสีเขียวของน้ำทะเลมหาสมุทรค่ะ ผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญ ถาวรเวช หลักสูตรที่เปิดสอน คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ คณะสถาปัตยกรรม คณะโบราณคดี คณะมณฑศิลป์ คณะอักษรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสังคม คณะวิทยาการการจัดการ คณะดุริยางคศิลป์ คณะดุริยางคศิลปศาสตร์ คณะสัตศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ คณะที่จะเข้าศึกษาต่อคือคณะวิศวกรรมการเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ